สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันหน่วยเมืองไทยที่รักเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์ที่ 18 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการประดับธงชาติไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการประดับธงชาติไทยนะคะ เราไปดูสาระการเรียนรู้กันก่อน วันที่ 1เราจะเรียนเกี่ยวกับความหมายของเพลงชาติไทยและธงชาติไทย วันที่ 2เราจะเรียนเกี่ยวกับเพลงชาติไทย วันที่ 3เราจะเรียนลักษณะของชาติไทย วันที่ 4เราจะเรียนเรื่องการประดับธงชาติไทย วันที่ 5เราจะเรียนการปฏิบัติตนในการเคารพธงชาติไทย และการร้องเพลงชาติไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการประดับธงชาติไทย เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องลักษณะของชาติไทยใช่ไหมคะ ของธงชาติไทย ลักษณะของธงชาติไทยนะคะ จะมีลักษณะเป็นเหมือน ธงชาติไทยจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะมีอยู่3สี สีแดง สีขาวและสีน้ำเงินนะคะ จะมีอยู่3แถบด้วยกันจะมีอยู่5แถบด้วยกันนะคะ แต่มี3สีนะคะ แถบที่ใหญ่ที่สุดขนาดใหญ่กว่าเพื่อนก็คือสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินจะใหญ่กว่าขาวกับแดง2เท่านะคะ ต่อไปเราไปเรียนเรื่อง การประดับธงชาติไทยนะคะ การประดับธงชาติไทยนะคะ ถ้าเราประดับคู่หรือร่วมกับธงอื่นใช่ไหมคะ จะต้องอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่านะคะ และจะต้องธงชาติไทยจะต้องให้อยู่ทางด้านขวามือเสมอนะคะ อย่างเช่นดังภาพนี้นะคะ ธงชาติไทยจะต้องอยู่ด้านขวามือนะคะ และวันนี้ครูนกยูงก็มีคลิปการสอนมาให้เด็กๆได้ดูได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ขอแนะนำวิธีการประดับธงชาติไทย ร่วมกับธงพระปรมาภิไธยย่อพปรหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าธงในหลวง การประดับธงชาติไทยร่วมกับธงในหลวง มีวิธีและขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ในกรณีที่เป็นบ้านเรือนธรรมดา ร้านค้า บริษัท ห้างร้านที่ติดถนนหรือว่าอยู่ในซอย ให้ถือหลักว่าหน้าบ้านของท่าน คือจุดที่เราจะประดับทั้งธงชาติและธงในหลวง โดยให้ตัวของท่านนั้นอยู่ในบริเวณบ้านข้างในบ้านเป็นหลัก แล้วมองออกที่ประตูบ้านหรือมองออกจากในบ้านออกไปข้างนอก สิ่งสำคัญคือด้านขวามือของท่าน คือการประดับธงชาติไทย ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นการประดับธงพปรหรือธงพระปรมาภิไธยย่อพปรหรือที่เรียกกันว่าธงในหลวง ดังนั้นในกรณีที่เป็นบ้านเรือนทั่วไปบริษัทห้างร้านที่มีการประดับเพียงแค่2ธงจำนวนธงเพียงแค่2ธงนะครับนั่นก็คือธงชาติไทย1ธง และธงในหลวง1ธงให้ถือหลักง่ายๆตัวของเราอยู่ในบ้านหรือเคหสถานแล้วมองออกไปที่หน้าบ้าน ด้านขวามือของท่านประดับธงชาติไทยส่วนด้านซ้ายมือประดับธงในหลวงนี่คือหลักการครับ สำหรับในกรณีที่มีการประดับร่วมกับธงพระนามาภิไธยย่อสกหรือธงราชินีให้ใช้หลักการคือการประดับแบบคี่คือจำนวน3ธง โดยธงชาติไทยจะอยู่ตรงกลางของทั้ง3ธง แล้วด้านขวามือของท่านเมื่อมองออกจากในบ้าน เมื่อมองออกจากร้านค้าหรือเคหสถานรวมทั้งบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับขวามือของท่านนั้นจะต้องเป็นธงในหลวงส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นธงสกหรือพระนามาภิไธยย่อสก ดังนั้นกล่าวโดยสรุปง่ายๆเลยก็คือ ถ้าท่านมีความปรารถนาที่จะประดับธงร่วมกัน3ธงอันได้แก่ธงชาติไทยธงในหลวงและธงราชินีรวมกัน3ธงในบริเวณหน้าบ้านท่านแล้วเป็นจำนวนคี่ ให้ประดับธงชาติไทยอยู่ตรงกลางครับ แล้วด้านขวามือของท่านนะครับด้านขวามือของท่านเมื่อท่านอยู่ในบ้านคือธงในหลวงส่วนด้านซ้ายมือของท่าน ด้านซ้ายมือของท่านเมื่ออยู่ในบ้านจะเป็นธงสกหรือธงพระนามาภิไธยย่อสก ผ่านไปแล้วนะครับ2กรณี
เป็นไงคะเด็กๆดูคลิปอธิบายการประดับธงชาติไปแล้วนะคะ พอจะเข้าใจหรือยังคะ
ขอแนะนำ
คุณครูขอสรุป การสอนวันนี้นะคะการประดับธงชาติไทยใช่ไหมคะถ้าเราประดับธงชาติไทยนะคะคู่กับธงอื่นนะคะธงชาติไทยจะต้องไม่ต่ำกว่าธงชาติอื่นนะคะและจะต้องอยู่ด้านขวามืออยู่เสมอนะคะ วันนี้คุณนกยูงนะคะ ขอฝากคุณค่าโพลสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เราอยู่ใกล้ใครนะคะอย่าลืมรักคนนั้นด้วยนะคะรักประเทศชาติของเรานะคะ และ จงมีความกตัญญูรู้คุณนะคะรู้คุณบุญรู้จักบุญคุณนะคะต่อผู้ที่มีอุปการะเรานะคะวันนี้ครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามนะคะสวัสดีค่ะ